แต่ใดๆเนี่ยก็ไม่สนับสนุนที่เกิดความรุนแรงหรอก โดยเฉพาะเนี่ยยังไงเสียเขาจะเป็นคนปากอย่างเงี้ย คนไม่เต็มบาทอย่างเงี้ยหมายถึงพระนั่นแหละ ปากเสียไม่เต็มบาท แซะไปเรื่อยพาดพิงคนนั้นคนนี้แต่ก็ไม่ควรจะตัดสินกันด้วยวิธีนี้ แล้วที่เกิดเหตุเนี่ย ก็อยู่ในในโซนในส่วนเนี่ย ในส่วนในอาณา อาณาบริเวณของของช่องเขา ไม่ใช่ไม่ใช่สาธารณะนะ ยังอยู่ในอาณาอาณาบริเวณของของช่องแปด ก็ขอขอตำหนินิดนึงนะขอตำหนินิดนึงรปภรปภเนี่ย ดูเหมือน นิ่งเฉยอ่ะ เราก็เข้าใจได้ว่าคุณไม่ได้มีหน้าที่มาแบบคุณไม่ได้เป็นตำรวจ ไม่ได้เป็นตำรวจไม่ได้มีหน้าที่ในการมาจัดการเออคนทะเลาะกันคนทำร้ายกันเนี่ยอย่างน้อยก็ระงับเหตุ เท่าที่ดูในคลิปเนี่ยไม่ได้ระงับเหตุ พอคุณทีโดน โดนแบบโดนถีบไปกระเด็นไปเนี่ย หน้าฟาดขมำลงไป ไอ้คน ไอ้คนก่อเหตุน่ะก็เดินชิวๆชิวๆจากไปอ่ะ ซึ่งคุณเออตาเอ่อตาทีเนี่ยก็เหมือนจะจะเรียกร้องให้รปภระงับเหตุเหมือนเรียกร้องให้คนช่วยเหลือแต่คนที่มาช่วยเนี่ยก็เหมือนจะเป็นแบบโซเฟอร์แท็กซี่หรือไม่ อันนี้ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไปเข้าเข้าข้างตาทีนะอย่าเข้าใจผิดนะ คือรู้แหละว่าแกทำอะไรไม่เหมาะไม่ควร ไม่เหมาะไม่ควรในสมณสารูปรู้แต่การตัดสินด้วยวิธีนี้เนี่ย ขอบอกเลยว่า ไม่สนับสนุนและไม่ชอบ ไม่ชอบนะทำรุนแรงนะแล้วแกแก่แล้ว แกแก่แล้วแม้นแกจะแบบติงติงตองตองพูดไม่รู้เรื่อง ไม่เต็มบาทอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ควรไหมล่ะ ไม่ควรเนาะ แต่จะให้มาสงสารมาเวทนาเนี่ยไม่ถึงขนาดนั้นเพียงแต่อยากตำหนิแค่นั้นเองตำหนิคนทำคนทำนี่ใจร้อนไปนิดนึงใจร้อนไป ถึงไม่ถึงไม่แบบถึงไม่ถีบแกนะ สังคมก็ก็ตำหนิติฉินโลกติเตียนแกไปเยอะแล้ว แกโดนสังคมลงโทษอยู่แล้ว เนาะ ศาลคุณ <coughs> คุณณัชชาบอกศาลเตี้ยกำลังมา คือคือที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นแบบ มันก็มีเออมันก็มีเหมือนปลายหมัดโดน โดนโดนโดนตะทีใช่ไหมหลังจากนั้นมาคุณธนวยก็โดนตบ มันก็ไม่ดีทุกทุกเหตุการณ์นั่นแหละ ไม่ดีทุกเหตุการณ์ดังนั้นดังนั้นนะดังนั้น เอ่อคนที่โดนคนที่โดนไม่ว่าจะเป็นคุณทีหรือคนธนวยเนี่ย เอาเหตุการณ์เนี้ย มาเพ่ง มาเพ่งมองตัวเอง ว่าเราเนี่ยไปทำอะไรเหรอไปพูดยังไงเหรอคนก็ถึงได้เกลียดถึงขนาดลงไม้ลงมือ จะปรับปรุงตัวเองหรือไม่หรือว่าจะดันทุลังไปอย่างนี้ตลอดถ้าดันทุลังไปอย่างนี้ตลอดตลอดเนี่ยมันจะเหตุการณ์มันจะไม่เออมันจะไม่หยุดแค่นี้ เชื่อว่า ข้างหน้าเนี่ยแต่ไม่อยากให้เกิดนะเชื่อว่า ต่อไปเนี่ย มันจะมีลักษณะเดียวกันซ้ำเข้ามาซ้ำเข้ามา เกิดเหตุการณ์ไม่พอใจเนี่ยก็ซ้ำเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วจะมีรปภเหรอมีไม่ใช่รปภสิ มีเอ่อบอดี้การ์ดเหมือนทนวยเหรอบอดี้การ์ดปลอมๆอ่ะเออใส่เสื้อดำแว่นตาดำมาโบยบ้ายชี้โน่นชี้นี่ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเนาะคุณเจ้า คุณเจ้าคุณน้องฝนคุณอารยาคุณณัชชา วันนี้ไปจ้า ไปไปวัด อุ้ยวันวันพระขาดไม่ได้วันพระขาดไม่ได้ก็เอาเงินไปลงตู้ แล้วก็ เออกลับกลับมาก็ ช่วงนี้ออกพรร ออกพรรษาเนี่ยออกพรรษาเออ นอนวัดบ้างไม่นอนวัดบ้าง ก็ไปเหมือนจะมีเหมือนจะติดหวัดมาแหละติดหวัดก็มาภูมิแพ้ขี้มูกโอ้ยน้ำหูน้ำตาไหลแล้วก็กินยาแก้แพ้หลับเลย กินยาแก้แพ้หลับเลยตื่นขึ้นมาอีกทีนี่ทุ่มหนึ่งอ้าวเดี๋ยวมาไลฟ์หน่อย แต่แต่จะบอกให้แม่หมูไม่ได้เตรียมเตรียมข้อมูลอะไรนะแต่คิดว่าข้อมูลไม่ได้มีอะไรเยอะหรอก ก็แค่ตาทีเนี่ยปากไม่ดีและเป็นพระที่ไม่สำรวม เอ่อทำอะไรเนี่ยก็หมิ่นเหม่จะโดนโดนเอ่อโดนศาลเตี้ยบ่อยๆนั่นแหละ เหมือนตัวแกก็รู้ตัวอยู่นะแต่ครั้งนี้จะประมาทประมาทไป ประมาทด้วยอาจจะชะล่าใจก็ได้ว่ามันอยู่ในสถานที่ของของช่องเขาในบริเวณในแอเรียของช่องเขาก็เลยเดินอาดอาดอาดเดินลงจาก เดินไปพูดพาดพิงถึงเออคนนั้นคนนี้คนนี้คนโน้น พาดพิงอย่างสนุกปากแกนั่นแหละ เออไปเรียกเขาคนตื่นก็โถนคนตื่นก็โถน เออต้องชื่นชมนะ ชื่นชมอาจารย์เบียร์เอ่อคนตื่นธรรมเนี่ย ขนาดโดนตาธีระพูดเจอที่ไหนก็พูดเจอที่ไหนก็เรียกเขาคนตื่นก็โถนคนตื่นก็โถน แต่อาจารย์เบียร์นี่นิ่ง ชื่นชมนะ ไม่ได้ตอบเพราะมองว่า มอง สายตาของอาจารย์เบียร์น่ะมองคุณธีระ เหมือนสายตามีแต่ความเมตตา ความเห็นเห็นอกเห็นใจ เหมือนแกจะเข้าใจว่าเออพระรูปนี้ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย ท่านไม่ปกติ คงจะมองคงจะมองอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้เราก็เราก็ไม่รู้นะ แต่เท่าที่มองเนี่ย คือสายตามองอย่างอย่างเมตตามองนิ่งๆยิ้มยิ้ม แม้เขาจะเรียกตัวเองว่าคนตื่นกระโถน แกก็ยิ้ม แกก็อมยิ้ม แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเอ่อคุณ คุณธีระ เวลาหันหน้ามาเจออาจารย์จาตุรงค์เนี่ยเหมือนจะเกรงขามหน่อย เหมือนจะกลัวหน่อย คนเคยมีเรื่องกันมาก่อน แล้วด้วยภูมิความรู้ก็ไกลห่างกันเหลือเกิน เออ แต่กับอาจารย์เบียร์นี่ดูไปข่มเขาเพราะว่า เพราะว่าเออดูอาจารย์เบียร์เด็กกว่าหรือเปล่า ก็เลยเรียกเขาคนตื่นกระโถน คนตื่นกระโถน แต่เจ้าของชื่อที่โดนเรียกคนตื่นกระโถนเนี่ย ก็ไม่เคยโต้ตอบในแบบร้ายๆแรงๆหยาบๆเอ่อบริบทแบบ ใช้คำสบถอะไรนี้ไม่มีเลย ไม่มีเลย แต่ก็แอบ แอบแอบแทรกคำสอน ขอโทษนะ ผมไม่ได้ตำหนิเห็นไหมพนมมือด้วย แล้วก็พูดไปร่ายไป ไอ้คำพูดที่พูดออกมาเนี่ยแหละคือ คือเหมือนเหมือนสอนนั่นแหละ เหมือนสอนผ้าเหลืองข้างหน้าเนี่ย ซึ่งเมื่อไหร่จะรู้เรื่อง เมื่อไหร่จะเข้าใจ เมื่อไหร่จะมีปัญญารับข้อมูลดีๆสักที หนังสือก็ให้ไปแล้วห้าเล่มเนี่ย เปิดอ่านหรือเปล่า ก็ถึงว่าวันนี้ วันนี้เอ่อ อาจารย์เบียร์แกเหมือนจะแม่หมูเห็นแกไลฟ์นะ เห็นแกไลฟ์เหมือนจะไปไปโคราชหรือเปล่า ไลฟ์อยู่ในรถเนี่ย แล้วก็มีเหมือนมีคนส่งข่าวมาก็เหมือนแม่หมูนั่นแหละ มีน้องฝนบ้าง มีมิมี่บ้าง ส่งไลน์เออส่งแบบคลิปมาให้ดู ลักษณะเดียวกัน <coughs> อาจารย์เบียร์ ลูกศิษย์ก็ส่งส่งคลิป ส่งคลิปเอ่อตาธีระโดนถีบนี่แหละมาให้ดู แกตกใจนะ แกตกใจแล้วเหมือนเป็นห่วง เป็นห่วงว่าจะเป็นอะไรมากไหม จะโดนกระทบกระเทือนส่วนไหนหรือเปล่า แล้วก็คำแรกที่เอ่ยออกมาเนี่ย บอกว่า เฮ้ย ติดต่อหน่อยสิ ติดต่อหน่อย เหมือนเหมือนบอกเหมือนบอกแอดมินคนสนิทน่ะ ติดต่อให้หน่อย ติดต่อไปหา เอออะไร เออ ท่านท่านมหาเขาเรียกเขาเรียกชื่ออะไรเราก็ไม่รู้นะ เรียกปะมาเออ เรียกหลวงพี่หลวงพ่ออะไรสักอย่างนึง บอกว่าอยากได้เบอร์บัญชี อยากได้เลขบัญชี อาจารย์เบียร์อยากได้เลขบัญชีของคุณธีระ เพื่อจะโอนเงินโอนปัจจัยเนี่ย โอนปัจจัยไปให้ตาธีระ เพื่อจะได้ใช้จ่ายในการเดินทางมารักษาตัวเจ็บมากไหมเจ็บมากไหม ถามอย่างนี้ตลอด ป่านนี้คงโอนโอนปัจจัยไปให้กันแล้ว เพราะว่าเหมือนเหมือนเหมือนแอดมินบอกว่าเออลองประสานงานไปที่เออ ทนายพัฒน์สิเห็นเขาไลฟ์คุยกันอยู่นะอะไรเงี้ย แต่ตอนเนี้ยชั่วโมงเนี้ยเชื่อว่าคงมีการโอนไปแล้วแหละ อาจารย์เบียร์น่ารัก เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แม้นเขาจะเรียกตัวเองว่าเอ่อคนตื่นกระโถนก็ไม่ไม่เคยถือโทษโกรธ นอกจากไม่ถือโทษโกรธยังมองด้วยความเมตตา และเห็นใจ โอนเงินไปให้ไม่รู้ตัวเลขเท่าไหร่นะแต่รู้ว่าโอนแน่นอน แม้แม้แม้กระทั่งอาจารย์เบียร์เนี่ยอันนี้ไม่ได้อวยนะไม่ได้ห้าได้สิบกับการที่มาอวยอาจารย์เบียร์เลยพูดออกจากใจจริงๆแม้ตอนที่ไปกราบ แล้วก็ไปสนทนาธรรมกับเอ่อหลวงตาสิ้นคิดเนี่ย อาจารย์เบียร์ก็ ถวายปัจจัยให้หลวงตาห้าหมื่น น่ารักไหมล่ะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ได้มาแล้วไม่เก็บกักไว้ที่ตัวเอง ไม่ใช่แค่นี้นะทำเยอะทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยเราติดตามเราติดตามดูดูพัฒนาการของอาจารย์เบียร์มาตลอดตลอดตลอดซึ่งเรามองว่าสม่ำเสมอ สม่ำเสมอ แล้วก็ มีความเชื่ออยู่ลึกๆว่า ถ้าเผื่อไปอยู่ในร่มใต้ร่มกาสาวพัสเนี่ย อาจารย์เบียร์ก็จะเป็นพระที่ดีมากๆรูปหนึ่งเชื่ออย่างนั้น ดังนั้นตาธีระเนี่ย เอาเหตุการณ์ที่ตัวเองโดนทำร้ายมาครั้งที่สองเนี่ย มาพิจารณาตัวเองได้แล้ว อายุก็เยอะมากแล้วไม่ใช่น้อยๆบาดเจ็บเนี่ยการไปแจ้งความเนี่ย ทำร้ายร่างกายเนาะมันมันมันไม่รู้ว่าจะจะออกมาในรูปไหนเราก็ไม่รู้แหละเราก็ไม่รู้ แล้วก็หยุดท้าทาย หยุดท้าทาย เหตุการณ์เกิดเกิดเมื่อวานเย็นใช่ไหม คนอายุห้าสิบเจ็ดเนี่ยป่านนี้ระบม ป่านนี้ระบมป่านนี้แบบโอ้โห กระดูกกระเดี่ยวเนื้อตัวมันช้ำอ่ะเนาะก็ยังมีแรงออกมาไลฟ์อีก แกไม่รู้ตัวแกเองเหรอแกไม่เต็มบาท แกออกมาไลฟ์แกออกมาพูด เออทำไมไม่นิ่งเงียบ ไม่นิ่งเงียบเป็นประเด็นได้ตลอดเออตลอดเวลา แล้วคราวเนี้ย เรื่องมันจะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะทุกคนนะ วัดเอ่อวัดต้นสังกัดใหม่เนี่ยที่ไปอาศัยท่านอยู่เนี่ย ที่ปราจีนบุรีเนี่ย ตอนนี้ทั้งชาวบ้านทั้งพระลูกวัดเนี่ยออกมาเฮลโลบอกว่า ไม่เห็นด้วยนะ ที่รับพระธีระเนี่ยเข้ามาอยู่ในวัดเข้ามาอยู่ในสังกัดวัดเนี่ย เพราะว่า กังวลว่าพระรูปเนี้ยจะเอาความจะเอาปัญหามาให้วัด มองอย่างนี้เลยนะชาวบ้านเนี่ย เขามองอย่างนี้เลยแล้วคุณทำตัวอย่างเงี้ย เราก็รู้แหละว่าเอ่อพระธีระเนี่ยแกแค่เอาไปแกแค่ต้องการสังกัดแค่นั้นเองส่วนตัวแกเนี่ยระหกระเหินเล่ร่อนอยู่แล้วเพื่อจะตั้งตัวเองเป็นเจ้าสำนัก เพื่อจะ คือแบบคือดิ้นรนแบบจะตั้งสำนักสงฆ์เนี่ยมาแต่ไหนแต่ไรเนี่ยถึงขนาดปีนเสาทุกทุกคนก็เห็นเนี่ย จะไปเอาที่ของธนาคาร ราคามวลมูลค่าของที่ที่ดินตรงนั้นเนี่ยห้าสิบห้าล้าน แล้วจะไปจ่ายวางมัดจำเขาห้าแสนจ่ายวางมัดจำห้าแสนแล้วจะไปตั๋วว่า เอ้ยได้แล้วนะจะมาไล่ฉันทำไมเนี่ยฉันวางมัดจำแล้ววางมัดจำแล้วแล้วคิดคิดเองเออเองว่าตัวเองเนี่ยคือเจ้าของมันแกบ้าแกไม่ใช่ปกติแกไม่ได้ปกติ แกไม่ได้ปกติ แต่ใดๆนี่คือการทำร้ายอย่างนี้เนี่ยไม่เลยนะขอร้องเถอะทุกคน มีแหละบางครั้งนี่บางอารมณ์เนี่ยเราเราเราไม่ชอบเราก็บอกว่าเราไม่ชอบคือไม่ชอบ ไม่ชอบพฤติกรรมของพระรูปเนี้ยไม่ชอบ แต่แต่แบบแต่ด้วยการกระทำที่มันรุนแรงขนาดเนี้ย รุนแรงนะ รุนแรงเลยรุนแรงมากๆเลยอ่ะ คนถีบอ่ะคิดดูอ่ะ ตัวไม่ได้ใหญ่ด้วยนะ แค่มีความสูงตัวเพียวๆอ่ะ ยังแรงกระแทกไปขนาดนั้นน่ะตัว ขนาดคุณเทีย ตัวอ้วนๆขนาดแกดูขนาดแกผอมลงแกก็ยังหนาอยู่ไง ยังปลิวไปได้ขนาดนั้นปลิวเลยนะปลิวเลยแบบถลาไปเลยในกล้องน่ะ แล้วหน้าฟาดลงอ่ะ เออแต่หน้าไม่เป็นไรอ่ะ น่าจะเอาแขนรับเนาะ ขณะที่ฟาดล้มลงเนี่ยเอาแขนแบบประคองตัวเองอ่ะ ข้อศอกตรงนี้ก็เลยถลายเป็นรอยไปอ่ะ นี่แหละเป็นเพราะปากคุณเองเหมือนที่เออหลวงพี่น้ำฝนพูดนั่นแหละ ปากพาซวย ปากเสีย ปากอย่างเดียวเลย เถียงเถียงเขาแล้วว่าร้ายเขาเนี่ย การเถียงการว่าร้ายเนี่ยไม่ได้ก้มดูตัวเองเลยตัวเองดีขนาดไหนเชียว คราวที่แล้วเนี่ยบอกว่าอะไรนะที่โดนที่โดนปลายหมัดไปเนี่ย บอกว่าโอ๊ยมานะเออครั้งหน้าเนี่ย เออเขาตัวเขาเองเนี่ยอาตมาเนี่ย ตั้งเลทราคาไปแล้วตบข้างตบข้างละแสน ตบน่ะ ข้างละแสน แล้วก็อะไรนะถ้าหมายถึงชีวิตเนี่ยหนึ่งล้าน คราวนี้มันไม่มีในช้อยไงคือถีบค่ะรอบนี้คือถีบ ราคาเท่าไหร่ล่ะ รอบนี้คือถีบถีบเลย คือ คือคุณคุณธีระเนี่ย อันนี้มองในมุมเรานะทุกคนนะ ใครคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเข้ามาอยากเห็นคอมเมนต์ไง อยากรู้ว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยคิดแบบไหน เดี๋ยวแม่หมูจะได้เข้าไปอ่าน เพราะว่าประเด็นของคุณธีระเนี่ยถ้าแกนะถ้าตัวแกเนี่ยรักษาตัวเองเออหายเจ็บแล้วเนี่ย แล้วก็ออกมาแบบมีมีมีพฤติกรรมแบบเดิมๆอยู่เนี่ยเออตะลอนตะลอนไปขับรถเออบิณฑบาต แล้วก็ไปปักหลัก ประท้วงที่นู่นประท้วงที่นี่เอาสองหมื่นล้านสองหมื่นล้านเออเรียกร้องหาสองหมื่นล้านจะไปพบนายกจะไปยื่นโปรเจกต์สองหมื่นล้านให้นายกเออแกก็ฝันของแกไป อยากจะบอกว่าถ้า ถ้าแกจะไปต่อนะใช้คำนี้นะคือจะไปต่อ จะจะไม่สึกจะไม่อะไรเลยจะเอา จะเอาชีวิตตัวเองเนี่ย ดำรงอยู่ในเอ่อ ผ้าเหลืองเนี่ยไปตลอดชีวิตเนี่ย คือถ้าจะไปต่อถ้าจะไปต่อนะในศาสนาเนี่ย คิดว่ายากแล้วล่ะ คิดว่ายากแล้ว ตามสายตาที่เรามองนะ ถ้าไปต่อในศาสนาไม่ได้ล่ะ ถ้าไปต่อในศาสนาไม่ได้เออเพราะการกระทำของตัวเองเนี่ย ถ้ามันไปต่อไม่ได้คือได้สึกไงได้สึกเนี่ย ก็อยากจะให้ลองออกจากผ้าเหลืองนะ ให้ท่านนี่แหละ ลองออกจากผ้าเหลืองแล้วไปสู้ชีวิต และไปสู้ชีวิตแบบฆราวาส ไปสู้ชีวิตดูซิออกมาทำมาหากินแบบฆราวาสเนี่ย เอ่อความลำบากมันเป็นยังไงนะตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย เออต้องออกไปแล้ว อ่าถ้ามีอาชีพค้าขายต้องออกไปขายของแล้ว ลงทุน หนึ่งพัน บาทเนี่ยจะได้กลับมากี่บาทเนาะเออเราก็มาตั้งบัญชีทำบัญชีสิเดือนนี้เราได้กำไรเท่าไหร่หรือเราขาดทุนจะได้รู้ปัญหา จะได้ออกมาสู้ชีวิต กรณีที่ไปต่อไม่ได้ไงไปต่อไม่ได้ในในในผ้าเหลืองเนี่ยเป็นพระต่อไปไม่ได้แล้วเนี่ยก็ลองสึกออกมามาใช้ชีวิตดู ใช้ชีวิตแบบฆราวาสนี่แหละ พอนะ พอรู้พอสัมผัสรสชาติ รู้ชีวิตฆราวาสอย่างถ่องแท้แล้วว่ามันแบบ ปากกัดตีนถีบขนาดไหนเนี่ย สู้ขนาดไหน รู้รสชาติของมันแล้วเนี่ยอยากจะกลับมาสู่ผ้าเหลืองอีกก็ค่อยกลับมาใส่ผ้าเหลือง ทุกคนเห็นด้วยไหม เหมือนแกจะฝืนอยู่เนี่ยคือมันเป็นอาชีพไปแล้วไงผ้าเหลืองเนี่ย เหมือนเป็นเหมือนเหมือนจะเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งของแกไปแล้ว แกบอกแกอยู่มาสิบสามปีเออระดับของแกเนี่ยเป็นพระเถระแล้ว พระเถระเนี่ยแต่พฤติกรรมแบบเนี้ย ไม่ขอไหว้ ไม่ขอไหว้ แต่ไม่ใช่ว่าชอบการรุนแรงนะไม่ค่ะ จะไปตัดสินแกด้วยสารเตี้ยอย่างเงี้ยก็ก็ก็ไม่เห็นด้วยนะไม่เห็นด้วยจริงๆ มันมีวิธีอื่นเยอะแยะที่ให้แกกลับมาเป็นแบบมาได้มองตัวเอง คือให้แกออกไปใช้ชีวิตนี่แหละ ให้แกออกไปใช้ชีวิต อย่างที่แกท้าทายไงหาพระมาสิเก้าสิบเก้ารูป เออแล้วก็มาเออไอหาคนมาสิมาบวชเออเก้าสิบเก้าคนในวันที่ห้าธันวา แล้วแกเนี่ยหนึ่งเดียวเนี่ยเก้าสิบเก้าแลกหนึ่งเนี่ยเก้าสิบเก้าแลกกับหนึ่งเนี่ยแกหนึ่งเดียวแกจะสึกให้ แกยังไม่รู้ตัวแกอีกว่าแกหมิ่นเหม่นะแกท้าทายอ่ะ ระบุวันเป็นห้าธันวา ห้าธันวานี่คือวันอะไรทุกคน ก็รู้กันอยู่แล้วแกหมิ่นเหม่แกยังไม่รู้ตัวแกอีก ไม่รู้เราจะสงสารแกหรือสมเพชแกดีเนี่ย แกยังไม่รู้ตัวอย่างในรายการเอ่อ ไปออกล่าสุดเนี่ย กับคุณอี้หรือเปล่า น่าจะเป็นกับคุณอี้ยังพูดถึงเรื่องนี้อีก ไม่มีใครไปเตือนกันเลยว่าอย่าได้อ้างเอ่ยถึงเรื่องแบบเนี้ย มันหมิ่นเหม่มันอันตราย แล้วตัวเองก็อยู่ในผ้าเหลือง เอาตัวเองมาให้ค่าราคาตัวเองขนาดเนี้ยแล้วระบุวันที่คือวันที่ห้าธันวา มันเกินไปแล้ว มันเกินไปแล้วคุณที เกินไปแล้วแล้วคิดเหรอว่าถ้าเผื่อมีใครเขาอยากเขาเกลียดคุณมากๆเนี่ยเขาจะทำสิ่งนี้ไม่ได้ แต่แต่เขาทำได้อยู่แล้วแต่ไม่อยากให้เอ่ยอ้างวันที่ห้า ห้าธันวา ประเด็นอ่อนไหวนะประเด็นอ่อนไหวเนี่ย ความจงรักภักดีเนี่ยประเด็นอ่อนไหวนะ ถ้าเขาเอ่ยเรื่องนี้มาเนี่ยคุณจะเจ็บอีกรอบนึง คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสือนี่เห็นชัดเลยเนี่ยคนชังเยอะเหลือเกิน ใช่ไหม ไม่สนับสนุนความรุนแรง ก็ไม่สนับสนุนนะเพียงแต่ว่าบางครั้งเราก็อยากจะเออพอเห็นข่าวเนี่ยเราก็แอบแอบยิ้มอยู่อะ แอบยิ้มอยู่แต่พอพอพอดูพิจารณาไปนานๆเนี่ย เฮ้ยมันแรงมากเลยนะเนี่ย เออก็คิดเออถ้าเผื่อแบบแค่แค่แบบอยากจะ อยากจะเหน็บอยากจะเตือนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนที่ปลายหมัดคราวที่โดนที่ช่องสามเนี่ยก็ดูเหมือนธรรมดา แต่คราวนี้ถีบอย่างแรงเลย ถีบถีบสุดแรงเลยและอีตาคนนี้ก็ศูนย์ถ่วงของโลกโคตรดีเลย ศูนย์ถ่วงของโลกโคตรดีเลย กระโดดน่ะกระโดดกระโดดถีบขาเดียวน่ะและยังหยั่งขาข้างเดียวได้นิ่งมากไม่เสียหลักล้มเลย เฮ้ย เออแล้วมาพอรู้ตอนหลังว่าเป็นเป็น เป็นลูกศิษย์ เป็นลูกศิษย์ของหลวงพี่น้ำฝน แต่ไม่ได้โทษหลวงพี่น้ำฝนนะ ไม่ได้โทษเพราะไม่จำเป็นไม่จำเป็นว่าคนของเราเนี่ย ไปทำอะไรเนี่ย เราจะต้องรับรู้และรับแทนเขาตลอดไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ แล้วแล้วลูกศิษย์คนที่ไปทำร้ายเอ่อตาทีเนี่ย ก็จะโกรธแค้นแทนอาจารย์นั่นแหละโกรธแค้นแทนอาจารย์เพราะตาทีเนี่ยไปไปอ้างไปพาดพิงบุคคลที่สาม ไปพาดพิงบุคคลที่สามซึ่งก็คืออาจารย์ของเขา อาจารย์ของเขาก็คือหลวงพี่น้ำฝน ก็ก็ต้องไม่พอใจเป็นธรรมดา คราวนี้ก็ได้ระมัดระวังตัวเองนะอย่าได้ไปพลาดสุ่มสี่สุ่มห้า ก็ยังไม่วายนะปากก็ยังดีอีกไปบอกว่าเป็นพระมาเฟียเอาอีกคราวนี้จะโดนอะไรอีกล่ะ ไม่ได้รู้ตัวเองเลยเมื่อไหร่จะรู้ตัวเองเนี่ย ไม่ได้รู้ตัวเองเลยยังไปพูดอีกวันนี้บอกพระมาเฟีย ไปพูดถึงเขาบ่อยๆแล้วก็โดนอีกหรอก โดนอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย แล้วจีวรที่สวมเนี่ยสงสัยอยู่นะมีใครสงสัยไหม สีไม่เหมือนกันทุกครั้ง บางครั้งสีส้มแครอท บางครั้งสีสีเขาเรียกสีอะไรนะสีแบบ สีออกดำๆหน่อยเขาเรียกสีอะไรทุกคนนึกไม่ออกเออนั่นแหละที่แกใส่มาเมื่อวานออกรายการน่ะ มันมัน มันเป็นอะไรที่แบบ นอกจากนอกจากพฤติกรรมคำพูดไม่อยู่กับร่องกับรอยแล้วเนี่ย จีวรที่สวมเนี่ย <laughs> ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจะเอาลัทธิไหนจะเอานิกายไหนกันแน่เนี่ย อะไรของเขาเนี่ยโอ้ตายละ แต่ใดๆนะแต่ใดๆเนี่ย คืออย่างเงี้ย คือ ถึงแกจะอยู่ในผ้าเหลืองหรือจะออกจากผ้าเหลืองเนี่ย อะไรอะไรเนี่ยก็ช่างเถอะ อยากให้แกไปตรวจสุขภาพจิตนะทุกคน แกจะรู้ตัวไหมล่ะ แต่มันก็แปลกนะคนบ้าเนี่ยมักจะไม่ยอมรับว่าตัวเองบ้า พอมีใครมาบอกว่าตัวเองบ้าจะพาโกรธเขาโกรธคนที่บอก มันมักมักจะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนคนเมานี่แหละ โอ้ยเดินจนเดินแบบจนเซจะล้มอยู่แล้วไม่เมาไม่เมาฉันไม่เมา อะไรเงี้ย หรือหรือตาทีเป็นเช่นนั้น คือตัวเองเนี่ย คือจิตเนี่ยมันต้องมันต้องแบบ ยังไงเสียเนี่ยสายตามองมองแบบไกลๆเนี่ยผ่านหน้าจอเนี่ยก็ดูออกดูออก ดูออกค่ะ บวชมาสิบสามปีมีใบขับขี่ ทุกอย่างนี่เป็นกฎเคร่งๆของเอ่อพระ แม้จะมีใบขับขี่ตอนเป็นตัวเองเป็นเอ่อฆราวาส ก็เก็บใบขับขี่นั่นแหละมาใช้ประโยชน์เพราะใบขับขี่สมัยก่อนมันมีตลอดชีพไง ใบขับขี่เนี่ยแม่หมูก็มีใบขับขี่ตลอดชีพ มีค่ะแต่เราก็ไม่ได้ไปเนี่ยเรารู้บริบทของเราแต่เขาไม่รู้บริบทของเขา ใส่ผ้าเหลืองอยู่ ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแบบมันเหมือนไม่เหมาะสมและมันมันเชิงเป็นกฎข้อห้ามของสำนักสงฆ์ด้วยซ้ำไปเออสำนักพุทธด้วยซ้ำไป ก็ไม่ได้รักษากฎนั้นพร้อมแหกทุกกฎ อีตาคนเนี้ยแหกทุกกฎ เจ็บครั้งนี้เนี่ยเจ็บไม่นานหรอกเดี๋ยวกลับมาเป็นอีก เจ็บไม่นาน จะไปลุยเออ เตือนนะเตือนนะ โดนถีบไปครั้งเนี้ยหัวขมำไปอ่ะเกือบจะโดนเหล็กทิ่ม เหล็กเล็กๆอ่ะเหล็กแหละเหล็กเหล็กแหลมๆถึงไม่แหลมมันก็ทิ่มได้ถ้าน้ำหนักกดลงไปขนาดนั้น ท่านนึกเออท่านลองนึกถึงเออแมวสิ แมวเวลามันปีนข้ามรั้วชาวบ้านเนี่ยปีนไปปีนมาและและแนวรั้วเนี่ยก็จะเป็นเหล็กไม่ถึงกับแหลมมากเนาะบางบ้านเนาะก็ยังทะลุตัวแมวเลย แมวมันกระโดดลงมาขนาดแมวตัวเล็กๆอ่ะนับภาษาอะไรกับคุณทีอ่ะ ตัวโตๆน้ำหนักทุ่มลงไปขนาดนั้นน่ะ น่ากลัวนะ เออคุณคุณมนทาบอกพูดหาแต่ศัตรู คือจิตเขาไม่ปกติ จิตเขาไม่ปกติ แล้วไปอยู่ที่เอ่อสังกัดใหม่ที่ปราจีนเนี่ยชาวบ้านก็ไม่ได้เอานะ มีแล้วค่ะนักข่าวไปสัมภาษณ์แล้วอ่ะชาวบ้านไม่เอาแล้วพระลูกวัดไม่เอาแล้วทำไมพระเออเจ้าอาวาสรับล่ะ คืออะไรเหรอ เจ้าอาวาสเห็นดีเห็นงามเนี่ยเจ้าอาวาสเนี่ย เอออยากจะสื่อสารไปถึงเจ้าอาวาสนะ คือ ถ้าเผื่อท่านท่านคุยกับเอ่อตาทีเนี่ยคุณทีเนี่ยรู้เรื่องเนี่ยก็ช่วยอบรมสั่งสอน อบรมหน่อยถ้าเขาฟังท่านนะ ถ้าตาทีเนี่ย ฟังเจ้าอาวาสเนี่ยซึ่งเป็นคนรับรองว่าเออมาอยู่ในสังกัดอยู่ในวัดนี้ได้เออขอรับคุณเข้ามาเป็นเออพระลูกวัดอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยถ้าถ้าถ้าคุยกันรู้เรื่องเนี่ย ก็อยากจะให้อบรมไง อบรมว่าสังคมข้างนอกเนี่ยเขาติเราอยู่โลกติเตียนอยู่ ใครเขาก็ด่าก็ว่าโอ้ยดูซิเนี่ยคอมเมนต์เป็นเสียงเอกฉันท์เลยออกรายการเนี่ยขนาดเออพิธีกรบอกโอ้ยเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์หน่อยนะ เออคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เนี่ยไม่มีเลยที่จะที่จะแบบอยู่ข้างคุณทีอ่ะไม่มีเลย แกก็ไม่ยอมรับความจริงแกบอกเป็นปกติอยู่แล้วก็อาตมาไม่ได้ อย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นก็โทษผู้ร่วมรายการที่อยู่ฝั่งตรงตรงกันข้าม <coughs> ฝั่งตรงกันข้าม